เรื่องการเมืองเนี่ยเมื่อดาวใหญ่ย้าย แล้วดาวดาวใหญ่ที่ย้ายเนี่ยเป็นดาวสำคัญ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนที่สำคัญด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นย่อมส่งผลกระทบ แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นะ เพราะฉะนั้น นะ ผู้สื่อข่าวก็ต้อง นะเสนอข่าว
เปลี่ยนแปลงอาจารย์ถ้าเราดูอิทธิพลของดวงดาวเหล่านี้นี่เปลี่ยนแปลงในระดับแบบไหน
<laughs> ครับ อ่า
ยุบสภา ปรับครม.ไม่ต้องพูดปรับอยู่แล้วก็มันเกิดขึ้นโดยปกติ
ครับ นะ
ยุบสภาหรือว่ามีการ รัฐประหารอ่าสมมุติ
อ่า นะฮะ เพราะฉะนั้นการยุบสภาเนี่ยนะมันเป็นทางเลือก นะทางเลือกตามระบอบการปกครอง นะส่วนการยึดอำนาจเนี่ย นะอันนั้นคือสุดๆแล้ว นะสุดๆแล้ว
อืม ดูตามเนี่ย
เพราะฉะนั้นดูตามดาวเนี่ยคือถ้าผ่านตรงนี้ไปเนี่ย
ตรงพันตรงนี้คือตรงไหนตรง
เนี่ย ตรงเดือนพฤษภา มิถุนาตรงเนี้ย
อ๋ออืม
ตอนที่ดาวย้ายเนี่ยเนี่ยมันก็จะไป
ปลายปี
ถึงถึงตอนเกิดคลาด
ช่วง
เดือนกันยา
กันยายน
เนี่ย
เอาว่าให้โฟกัสไปที่เดือนกันยายนเป็นพิเศษ
เนี่ย อ่า เดือนกันยาแล้วมันเป็นวงรอบ ของการยึดอำนาจเมื่อสิบแปดปีที่แล้วด้วย
โอ้โหนี่
นะ
ขีดเส้นใต้ห้าเส้นนะ
อ่า เพราะฉะนั้นการยุบสภามีโอกาสเกิดนะ
ครับ
เนี่ยเพราะมันเกิดในราศีกุม
อืม
ตะกี้อธิบายว่ามันปกครอง เรื่องสภาไง
มีโอกาสเกิดก็ในช่วงนั่นแหละช่วง
อ่า
ช่วงเกิดคลาดก็ได้
อ่าช่วงเกิดคราด
หรือถ้ามันแรงกว่านั้นคือก็คือการยึดอำนาจสมมุติ
นะครับ
อะไรประมาณนั้น
อ่าเพราะเป็นวงรอบ วงรอบดาวเมื่อสิบแปด
อืม ถ้าข้าม
สิบแปดปี
ถ้าข้ามพ้นปีนี้ไปไปล่ะอาจารย์มันจะช่วงไหนอีกที่จะเกิด
อ่า เนี่ยฮะ อันนั้นเนี่ย
ปีหกเก้า
มันก็ไปปีหกเก้า ไปหกเก้าเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยจะจะย้ายเข้าสู่ ตรงราศีมีนอีกครั้งหนึ่งนะ
อ๋อ
คือเสาร์เนี่ยเดินหน้าถอยหลัง
อ๋อเหรอ
อ่าเนี่ยฮะ พระเสาร์พระเสาร์
อืม
ถอยหลังก็เรียกพระเสาร์พัก
อืม
นะฮะพระเสาร์พักเนี่ยส่งผล ในดวงเมืองเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
เนี่ย เพราะพระเสาร์เป็นตัวแทนภพที่สิบ
คือ
ครม.
อ๋อ
นะฮะครม.นายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเนี้ย
เดินหน้าถอยหลังอะไรประมาณนี้
นะ